ดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีชาวเมโลทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับดีเจคิมมอนคนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือตอนนี้เนี่ยสี่โมงวัยรุ่นวัยรุ่นอ่าถามว่าวัยรุ่นเพราะอะไร เพราะมันยังไม่แก่ไงครับ ตอนนี้สี่โมงสิบหกนาทีนะครับผมตอนนี้เนี่ยเป็นเกียรติมากเลยครับ เพราะว่าผมเนี่ยต้องแบบว่าปกตินี่เราเวลาผมสัมภาษณ์ใครก็จะยกเยกยกเยกตอนนี้เนี่ยแบบว่าจะรีบเนื้อรีบตัวนิดนึงเพราะว่าแขกรับเชิญของเราเนี่ยอยากคุยด้วยมากๆครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญถึงสองท่านด้วยกันครับ กับนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกภัทรธนกุลครับ แล้วก็น้องโอ๊ตภาสกรด้วยครับ สวัสดีครั
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บนี่ ครับ ต้องขออนุญาตแบบว่า แนะนำหน่อยนะครับกับนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกหรือว่าอาจารย์เอกของเราเนี่ยก็คือเป็นประธานกรรมการบริหารไปรษณีย์ไทย แล้วก็เป็น partner คนสำคัญของนะครับ Thailand Top Vote ของเราด้วยครับผมรวมถึงน้องโอ๊ต
ครับ
นะครับซึ่งแน่นอนแหละแหมแฟนคลับมาเต็มโซเชียลขนาดนี้นะครับนักแสดงนำเรื่อง My Star Born ไหนเฮียบอกไม่ชอบเด็กนะฮะออกอาการออกอากาศนะครับทางในช่องเก้า
ใช่ครับ
M c o r ของเรานั่นเองนะครับเพิ่งจบไปด้วยนี่
เพิ่งจบไปเมื่ออาทิตย์ก่อนนี่เองครับ
อ๋อก็เลยแบบว่าจบไปแล้วเฮียบอกว่าไม่ชอบเด็กปุ๊บมาเป็นหนุ่มไปรษณีย์ไทยเลย
โอ้โหเอาจริงๆผมอยู่ไปรษณีย์ไทยมาตั้งแต่สองสามปีที่แล้วแล้วครับ
นี
แล้วก็ตอน่นี้ก็รักไปรษณีย์อยู่เหมือนเดิมแล้วก็รักมากขึ้นไปด้วยนะครับ
อัน จริงเหรออุ้ยนี่สุดยอดเนี่ยของเราอยู่ไปรษณีย์ไทยมา
จริงฮะ
สองสาม ปีเหรอ
ใช่ครับ
พี่เนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ยเด็กคนอื่นร้องอูแวอูแวพี่เกิดร้องไปรษณีย์ไทยไปรษณีย์ไทย
อ่ะ โอ้โห ขิงกว่าผมอีกแล้ว
อันนี้อ่าอาจารย์ฝากด้วยนะครับพรีเซนเตอร์ปีหน้าคิมอนว่างอยู่
ครับ
อ่าไม่ได้ครับเอาเอาเอาคู่คู่คู่ได้
อยากได้คนคู่โอ๊ตอยากได้คนคู่โอ๊ตเออคู่คู่
หยอกหยอกหยอกโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวครับ วันนี้เนี่ยนะครับโหทั้งสองท่านมาขนาดนี้แน่นอนว่าต้องมีเรื่องราวดีๆ มาแนะนำให้กันฟังซึ่งผมพอทราบมานิดนึงแล้วกับโครงการโครงการหนึ่งนั่นก็คือโครงการพี่ไปส่งยาสัตวแพทย์จุฬาส่งรัก
ครับ
อาจารย์ครับ มันคืออะไรครับที่มาที่ไปของโครงการนี้ครับ
คิมอนมีหมาแมวปะครับน้องหมาน้องแมว
ผมเลี้ยงทั้งน้องหมาน้องแมวครับ หมาสองตัวแมวหนึ่งตัว
เวลาเขาไม่สบายทำไงครับ
เวลาไม่สบายก็ต้องแบบว่าจับอุ้มขึ้นรถแล้วก็พาไปหาสัตวแพทย์อะไรแบบนี้
ก็จะมีคนจะมีอีกตัวสองตัวที่อยู่ที่บ้านที่เหงา
ครับ
เพราะว่าต้องพาตัวหนึ่งไปหาคุณหมอ
อุ้ยตายแล้ว ผมลืมคิดเลยแย่เลยครับตอนนี้
อืม ก็เลยไปจริงๆแล้วไปรษณีย์ก็คิดว่าเอ๊ะ จริงๆเพื่อนเราเหงาอยู่สองตัวคือเพื่อนไปรษณีย์เนี่ยไม่ใช่แค่คนนะครับเพื่อนไปรษณีย์เนี่ยมีน้องหมาน้องแมวด้วย
ครับ ฮะ อุ้ยก็คือก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
แล้วก็ได้แพทย์จุฬาสัตวแพทย์จุฬา
ครับ
ครับคุณหมอโดยที่ท่านคณบดี
ครับ
อาจารย์ก็ทักมาบอกว่าไปรษณีย์ไทย
ครับอาจารย์เอก
คือมี คนส่งยาให้กับน้องหมาน้องแมวไหมเขาจะได้เจ้าของจะได้ไม่ต้องออกจากบ้าน
อืม ก็คือเราสามารถดูแลเรื่องการลำเลียงการส่งให้เลยทีเนี้ยอยู่บ้านก็สามารถดูแลน้องหมาน้องแมวได้
ใช่เพราะว่า บางทีมันต้องคุมอุณหภูมิยาครับมันต้องคุณภาพดีส่งมาให้น้องเขาไม่สบายอยู่อย่างเงี้ยครับหรือต้องทันเวลาพอดีต้องไม่เกินสองวันวันหนึ่งสองวันเนี่ยเราส่งได้หมดอยู่แล้วแล้วก็มากกว่านั้นคือต้องส่งแล้วไม่หาย
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่ว่าจะรับส่งอย่างเดียว แต่ว่าก็ต้องมีเขาเรียกว่าการวางระบบการจัดส่งยาเวชภัณฑ์ต่างๆเนี่ยอย่างดีด้วยเนาะ
ใช่ แต่ว่าจริงๆแล้วว่าไปรษณีย์ไทยส่งยาให้คนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ระบบส่งถ้าส่งยาคนได้ก็ส่งให้กับหมาแมวที่เขารักได้
ครับ อ๋อ
อ่า
เพราะว่าหมาแมวนี่ก็คือสิ่งมีชีวิตเนาะ บางคนเนี่ยรักเป็นลูกรักเป็นอะไร
อ่า
เพราะอย่างงั้นเนี่ยไปรษณีย์ไทยดูแลคนได้
ใช่ครับ
ก็ต้องดูแลน้องหมาน้องแมวได้ด้วย โอ้โฮ สุดยอดมากๆเลยครับ ก็เลยเกิดมาเป็นโครงการดีๆแบบนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าพี่ไปส่งยาเนี่ย ส่งยาไม่ได้ส่งยาธรรมดานะครับ เป็นการส่งยาแบบมีคุณภาพด้วยนะครับ แล้วก็ยังไม่พอ ก็คือมีสัตวแพทย์จุฬาเนี่ยก็คอยส่งรักคอยดูแลให้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับก็ตอนที่คุยกับสัตวแพทย์จุฬาเนี่ยอาจารย์เขาก็ดุมากว่า
อืม ครับ
คือยาที่ส่งไปมันต้องมีคุณภาพไปรษณีย์ไทยส่งไหวหรอ
ครับอาจารย์ อืม ต้องมีคนถามแบบนั้น ผมก็แอบคิดในใจ
ฮะ
ส่งไหวไหมครับ
โอ้โหถ้าส่งยาคนได้ก็บอกอาจารย์ทั้งหลายว่าส่งให้น้องหมาน้องแมวต้องส่งได้แล้วเราไม่ได้ส่งให้หมาแมวเราส่งให้เพื่อนเรา
อ
เพราะฉะนั้นืเนี่ยเราถือว่าน้องหมาน้องแมวเป็นเพื่อนเราเพราะเวลาไปที่บ้านใครก็ตามหมาแมวจะทิ้งเจ้าของมาเล่นกับพี่ไปของเรา
ม ครับ อืม <laughs> เพราะว่าพี่ไปเราเวลาแต่งชุดก็ character ชัดเจนสีแดงอยู่แล้วนะครับ น้องหมาน้องแมวนี่พร้อมวิ่งหาแน่นอน นี
ใช่
นะค่รับผม ซึ่งแน่นอนว่าการดูแลอย่างดีแบบนี้เนี่ยนะครับ ไม่ต้องห่วงเลย เยี่ยมแน่นอนถึงเกิดโครงการนี้มาอ่ะมาถึงน้องโอ๊ตภาสกร เห็นมีแบบว่าภาพ
ครับ
insert ว่าเนี่ยไปไป ร่วมงานไปทำนู่นทำนี่กับกิจกรรมมาเป็นยังไงบ้างครับ อยากให้พูดในมุมการรักสัตว์เรามีสัตว์ลงสัตว์เลี้ยงบ้างไหม
เอาจริงๆผมผมมาเคยเลี้ยงเคยเลี้ยงทั้งสุนัขแล้วก็แมวมาก่อนนะครับแต่ว่าณปัจจุบันตอนนี้ผมเลี้ยงกระต่าย
อืม
ใช่แล้วก็ผมจะมีกระต่ายอยู่สองตัว
ครับ
ตัวหนึ่งอ่ะชอบป่วยบ่อยมาก
ครับ
แล้วเวลาเราจะจำเป็นต้องเอาตัวหนึ่งไปหาหมอครับอีกตัวหนึ่งก็ต้องอยู่บ้านก็แบบมีความเป็นห่วงอะครับใช่พือมีโครงการนี้เกิดขึ้นมาก็รู้สึกว่าอ่าก็ไม่ต้องแยกกันละอยู่ด้วยกันไปแล้วก็รักษาอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยครับใช่
ครับ อ ม เยี่ยมยอดเลยนี่แหละเขาเรียกว่าเป็นผู้ใช้จริงด้วยไม่งั้นไม่มาโปรโมทไม่มา
ใช่ครับ
พี อาร์ แบบนี้
จริงครับ
ขายอีกหน่อยได้ไหมแบบว่าตอนนี้เป็นตาสีตาสาเลยแบบว่าเอ๊ะโครงการนี้ทำยังไงนะต้องทำยังไงต้องทำยังไงอะไรอย่างนี้เราพอมีวิธีแนะนำไหมฮะ
เอาจริงๆก็หลักๆเลยครับติดต่อติดต่อทางสัตวแพทย์ไปก่อนนะครับว่า
ครับ อืม
ทางโรงพยาบาลว่าอาอยากจะสอบถามอาการว่าเป็นอาการแบบนี้ต้องการยาแบบนี้ครับแล้วก็ทางโรงพยาบาลสัตว์ก็จะคอยประสานงานกับทางไปรษณีย์ว่าอ่ะส่งยาตัวนี้ให้กับเจ้าของคนนี้นะอะไรเงี้ยครับใช่ใช่ง่ายๆเลยครับ
อืม ก็สามารถติดต่อได้เลยนะครับมีช่องทางติดต่ออะไรแบบนี้ไหมครับอาจารย์
จริงๆเอ่อใครที่ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลของสัตวแพทย์จุฬาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็สบายใจครับคุณหมอบางทีไม่ไม่รู้ด้วยซ้ำไปแต่ว่าคุณหมอก็จะบอกว่าน้องเขาก็ต้องกินยาทุกเดือนแล้วก็ต้องกินยาอีกหลายเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่บ้านเลยไหมเดินไปติดต่อตรงนี้ให้ส่งไปทุกเดือน
ครับ อืม ครับ อา
อ่าเดือนละครั้งจะได้ไม่ลืมด้วยครับ
อุ๊ยผมนึกภาพเลยจริงๆจริงๆก็คือสมมุติว่าใครที่พาน้องหมาไปโอเคแหละพบแพทย์อะไรเรียบร้อยแล้วแล้วหมอจ่ายยาแบบเนี้ยก็ทีนี้ก็รอที่บ้านยาวๆเลยเดี๋ยวทางไปรษณีย์ไทยจัดการให้เรียบร้อย
อืมบางทีลืม ใช่ บางโรคเนี่ยไม่กินยาวันสองวันเนี่ยเขาทรุด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องกินยาทุกวัน
ทุกวัน
บางทีลืมเนี่ยตกใจคือโรงพยาบาลปิดไปแล้วทำยังไงแต่ถ้าอย่างเงี้ยมันยังไงก็มียาแน่นอนสบายใจอีกอย่างหนึ่งคือบางคนบอกว่าโหกว่าจะเดินทางกรุงเทพเนาะ
ครับอาจารย์
รถติดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับก็อยู่บ้านเฉยๆครับเดี๋ยวไปส่ง
ครับ อืมนี่ขอบรัวๆนี่กดทีเดียวได้ไปนะเออนะครับนี่แหละฮะคือความใส่ใจของทางไปรษณีย์ไทยนะครับที่แบบว่ามอบให้กับคนที่แบบว่าหัวจิตหัวใจเรารักสัตว์ครับเขาเรียกว่ามีสัตว์เลี้ยงแล้วเจ็บป่วยอะไรยังไงเนี่ยต้องดูแลเขาให้ดีก็ใช้บริการของโครงการนี้
คิมอน มีคนถามด้วยว่าแพงไหม
อ่าแพงไหมครับงั้นผมขออนุญาตถามแทนทุกคนในใจเลยครับแพงไหมครับอาจารย์เอก
อืม ก็ ถ้าส่งให้ลูกค้าต้องแพงแต่ว่าเราส่งให้เพื่อน
อ
อื ม
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยบอกไว้ที่ไปรษณีย์แล้วก็คุยกับที่สัตวจุฬาว่าห้ามถึงร้อยบาทเด็ดขาดวิธีการคิดคือถ้าต้องจ่ายเงินขึ้นรถไปเองยังไงก็เกินร้อย
ครับ
ใช่ครับ
ต้องถูกกว่าขึ้นรถไปเอง
อืมก็คือไม่เกินหนึ่งร้อยบาทสบายใจได้เพราะว่าถ้าเรานับกันดูดีๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะเดินทางไปเขาเรียกว่าเหมือนพาพาหมาไปหาหมอไปอะไรเนี่ยเดินทางเนี่ยไม่ต่ำกว่าสองสามร้อยครับการที่คุณอยู่ที่บ้านด้วยแล้วค่าค่าส่งขั้นเขาเรียกว่าถูกขนาดนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากโอ้ยขอบคุณ
ครับ สยามนะกว่าจะเข้าไป
อาจารย์มากเลยที่แบบว่าบอกไปผมเนี่ยก็กำลังสงสัยในใจอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยจะแพงหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าการขั้นตอนการส่งมันก็ค่อนข้างจะแบบว่าพิถีพิถันมากๆอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับเพราะยาครับส่งมั่วไม่ได้ผิดทีหนึ่งอ่ะอันตรายถึงชีวิตเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องส่งให้ดีที่สุด
อืม อืม ใช่ใช่อย่างนี้กระต่ายเราสบายแน่นอนเนาะป่วยเมื่อไหร่นี่เรียบร้อยมีคนมาดูแลเราแน่นอนอืม
สบายเลยครับ ใช่ ใช่ครับที่สำคัญไปรษณีย์เราส่งแบบมีระบบแบบ อี เอ็ม เอส ครับหนึ่งถึงสองวันทำการสามารถส่งถึงมือได้เลย
อ๋อเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับป่วยปุ๊บมาปั๊บแน่นอนนี่
ใช่ครับ ใช่
นั่นเองนี่คือเรื่องราวดีๆของโครงการพี่ไปส่งยาสัตวสัตวแพทย์จุฬาส่งรักนั่นเองครับนิดนึงครับอาจารย์เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องโครงการไปแล้วแต่ว่าอาจารย์เนี่ยอยู่กับพวกเรามาพักใหญ่ๆเลยกับ Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยนะครับผมนี่เขาเรียกว่าเอ่ยชื่อคนที่เข้าชิงนู่นนั่นนี่เนี่ยเบียดกันทุกแบบว่าสัปดาห์เลยทำให้แบบว่าแฟนคลับที่เขาโหวตกันเยอะมากเลยซึ่งประสบความสำเร็จมากๆเลยครับอยากทราบจริงๆว่าโครงการ Thailand Top Vote ปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยไปรษณีย์ไทยในปีถัดไปเนี่ยนะครับเรามีการเตรียมพร้อมในการเปิดโหวตอะไรยังไงบ้างครับ
คือจริงๆต้องขอบคุณอสมทครับ
ครับ
ครับก็ชวนไปรษณีย์ไทยบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วอยากจะให้ให้ส่งกำลังใจเยอะๆสำหรับคนที่ทำงานคุณภาพได้ดีๆแล้วให้คนไทยมาร่วมใจกันโหวตอย่างน้องโอ๊ตเนี่ย
ครับ
ครับ
แฟนคลับเยอะเอออยากจะให้กำลังใจน้องโอ๊ตเนี่ยทั้งให้กำลังใจทางไหนคือไปเจอน้องโอ๊ตอยู่แล้วไปโหวต
อืม ครับ
อ่า
ไปแต่โหวตเนี่ยโหวตคือไปกรี๊ดเนี่ยก็เรื่องหนึ่งแต่อยากโหวตให้ชัดๆไปเลย
อืม
ว่าอยู่ในใจครับก็เลยร่วมมือกับอสมทบอกว่าทำ Thailand Top Vote
อ๋อครับ
แล้วก็มาโหวตผ่านผ่านแพลตฟอร์มไปรษณีย์ไทยเราเรียกแพลตฟอร์มเราว่า Prompt Post
พร้อมโพ ส
Prompt Post เข้ามาทำไมถึงต้อง Prompt Post เพราะเดี๋ยวคนมั่วมาโหวตครับเราอยากรู้ว่าใครโหวตให้ใคร
อืม
แล้วก็มีคนนับให้แล้วก็คะแนนไม่เพี้ยนดังนั้นทุกคนก็ register เข้ามาปลายปีแล้วล้านล้านโหวต
ใช่ล้านก็โหวตเลยครับ
ล้านโหวต
แล้วแน่นอนว่าทุกครั้งที่โหวตเนี่ยคุณมั่นใจแน่นอนว่าผลโหวตทุกผลโหวตเนี่ยถึงแบบว่าตัวศิลปินคุณแน่นอนแล้วถูกต้องชัดเจนไม่มีสปงสแปมแน่นอนเพราะว่าระบบค่อนข้างดี
อืม ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยพอทุกคนส่งกำลังใจเข้ามาให้กับแฟนให้กับศิลปินดาราที่ชอบแล้วเรื่องอื่นๆที่ชอบเนี่ยเราคิดว่าปีนี้ขยายหน่อยครับ
ครับ อืมครับ
ก็เลยจากเดิมเนี่ยปีที่แล้วเราคุยกันว่าให้รางวัลประมาณล้านกว่าบาทรวม
ครับ
ปีนี้เพิ่มไปอีกสักเป็นสองล้านกว่าบาท
อืมทุกคนฟังไว้นะครับเออสองล้านกว่าบาทนะครับเท่าตัว
ใช่ ใช่แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยต้องโหวตเยอะจึงจะได้รางวัล
ครับ
ปีนี้บอกว่าไม่เอาอ่ะคือคนโหวตเยอะก็ยังได้รางวัลเหมือนเดิมแต่คนที่โหวตเข้ามาทุกคนมีสิทธิ์ได้รางวัลหมด
ครับ
อ๋
นี่
นี่
อ
ไม่ใช่แค่ top spender อย่างเดียวนะครับทุกคนครับโอ้ตบมือเลยครับผม นะครับเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่โหวตไม่ว่าคุณจะมีน้อยมีมากเนี่ยโหวตให้ศิลปินที่คุณรักเนี่ยนะครับแค่โหวตเดียวเท่านั้นคุณอาจจะแจ็คพอตนะครับได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่อย่างที่อาจารย์เอกบอกไปเมื่อกี้ก็ได้นะครับ
แนะนำสองอย่างคือโหวตให้โอ๊ตแล้วก็โหวตให้คิมมอน
อ๋อ
อ๋อ
อ่ะโอ๊ต
ไปโหวตเลยครับตอนนี้
เราต้องรีบทำเพลงกันแล้วล่ะ
อ๋อเหรอฮะเป็นเป็นเพลงแนวไหนเนี่ย
เออเดี๋ยวซีซั่นใหม่ขึ้นมาเราจะได้เข้ามาชิงกับเขานะ
นะได้พี่
เออเป็นแฟนคลับของเราเขาจะได้แบบว่าได้ซับด้วยเออติดตามเราโหวตให้เราแล้วก็ได้รางวัลไปด้วยแบบนี้
ใช่ ใช่ครับไม่จำเป็นต้องที่หนึ่งก็สามารถได้รางวัลด้วย
ที่หนึ่งอยู่แล้วไม่
เอาเหรอต้องที่หนึ่งเลยพี่
เราถ่อมตัวเองเนี่ย
ที่หนึ่งร่วมที่หนึ่งร่วม
เออที่หนึ่งอยู่แล้วแน่นอนแน่นอนโหสุดยอดมากๆเลยซึ่งก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะครับรายการ Thailand Top Vote ในปีถัดไปเนี่ยเดี๋ยวการแข่งขันเนี่ยจะยิ่งใหญ่แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมอะไรมาให้ทำร่วมกับทางไปรษณีย์ไทยอีกเยอะแยะมากมายครับก็ติดตามไปด้วยเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในในในปีถัดไปในปีนี้สิต้องบอกว่าปีนี้แล้วก็คาบเกี่ยวไปยันปีถัดไปด้วยนะครับทุกคนครับผมนี่คือเรื่องราวดีๆอ่ะนิดนึงแล้วกันครับสุดท้ายแล้วก็อยากจะให้แบบว่า อาจารย์เอกแบบฝากถึงโครงการนิดนิดนิดนึงนะครับแหมร้อนใช่ไหมครับโหร้อนมากๆเอออาจารย์เอกฝากถึงเรื่องราวของโครงการเราหน่อยครับว่าเป็นอะไรแบบสรุปโดยสรุปอีกทีหนึ่งก็ได้ครับอาจารย์
คือสองเรื่องครับใครที่มีน้องหมาน้องแมว
ครับ ครับ
อยู่ที่บ้านก็ให้สบายใจได้ว่าไปรษณีย์ไทยร่วมกับสัตวแพทย์จุฬานะครับตอนนี้สิ่งที่เราอยากให้เป็นคือให้น้องหมาน้องแมวมีความสุขและสุขภาพแข็งแรง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ท่านอยู่กับบ้านแล้วก็ยาไปส่งถึงบ้าน
ครับ
แล้วก็ คุณภาพยาเหมือนกับรับเองที่โรงพยาบาลแล้วต้องส่งไปทันเวลาก็ต้องใช้
ครับ
อี เอ็ม เอส ของไปรษณีย์ไทยเขาช่วยนะครับตอนนี้ร่วมมือกันแล้วแล้วก็ที่สำคัญคือต้องไม่แพง
อืม
ครับต้องไม่แพงต้องถูกกว่าไปรับเองหลักการงั้นตอนนี้เราทำได้แล้วเรียบร้อยนะครับอันที่สองคือปลายปีนี้
ไม่แพงครับ อืม
Thailand Top Vote ยังมีเหมือนเดิมแต่ใหญ่ขึ้นรางวัลก็เยอะขึ้น
อืม
มีโอกาสได้รับรางวัลมากขึ้นนะครับทั้งใหญ่ทั้งเยอะทั้งมากทั้งอยากได้อะไรบอกมาเลยนะครับตอนนี้อสมทกับไปรษณีย์ไทยร่วมมือกันแข็งแรงมาก
แข็งแรงสุดๆเลยครับอ่ะตบมือสิครับเราอะไร
ครับ
ต่อมาครับน้องโอ๊ตครับ
ครับผม
ฝากหน่อยฮะฝากเชิญชวนนะครับหนุ่มสาวที่รักสัตว์อย่างพวกเราเนี่ยมาใช้บริการหน่อยรวมถึงแบบฝากผลงานด้วยเลยครับ
โอ้โหใช้เถอะครับเพราะว่าค่าบริการที่บอกไปเมื่อกี้คือไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
อืม
แค่ค่าเดินทางค่าเสียเวลาหลายๆอย่างคือว่าผมตีตีมูลค่าเกินร้อยอยู่แล้ว
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
เราไม่ต้องเสียเวลาด้วยและอีกอย่างหนึ่งคือสัตว์เลี้ยงเราอยู่กับเราตลอดไป
นี่
นี่แล้วก็ฝากผลงานนะครับเมื่อกี้กดโหวตนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าพี่คิมอน
อืม โอ้โห
ก็สามารถกดได้นะครับเราก็
ครับครับ
สามารถร่วมโหวตกันได้นะครับยังไงก็ ช่วยๆกันหน่อยนะครับ ไปกดโหวตกันนะครับที่สำคัญก็ตอนนี้ในเฮียบอกไม่ชอบเด็กใครที่ยังไม่ได้ดู
แน่
ก็เพิ่งจบไปนะครับกับทางอสมท
เพิ่งจบไปแต่ว่ามีย้อนหลังให้ดูได้นะครับ
ใช่ ย้อนหลังได้ครับย้อนหลังได้ก็แล้วก็มี Special อี พี ครับก็รอติดตามว่าจะเป็นยังไงครับ
นี
ขอบคุณครั่บ
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขวันนี้โหขอบพระคุณมากมีโอกาสได้รู้เรื่องราวดีๆเลยครับ ขอบคุณอาจารย์เอกนะฮะขอบคุณน้องโอ๊ตมากๆเลยครับที่แหมเอาความรู้ดีๆมาให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ผมรู้สึกสบายใจมากเลยว่าสัตว์เลี้ยงที่บ้านผมน้องหมาน้องแมวที่ผมเลี้ยงไว้เนี่ยจะสบายใจ เพราะว่าเรามีโครงการดีๆจากไปรษณีย์ไทยเนี่ยคอยดูแลแบบนี้ครับ ผมขอบพระคุณมากครับครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ครับ
นี่โชว์โชว์เสื้อข้างหลังหน่อยโชว์เสื้อข้างหลังหน่อย
โชว์เสื้อหลังนะฮะ
เอ๊ะโชว์เสื้อข้างหลังหน่อย
ผมลุกขึ้นได้เลยเฟรมไหม
อ๋อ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 ได้
ได้เลยได้เลยได้เลยนี่
เลยเฟรมไหมฮะ ได้เลยอ่ะเย้
นี่ ไหนเฮียบอกไม่รักก็เลย ส่งไปรษณีย์ส่งความรักไปหาเธอ เย้
เย
จากเราพี่ดีสวัสดีคร
้ อ๋อัสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ
บ
ครับครับ
MellowPop.